สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศเช้านะคะ ที่บ้านสวนลุงมนนะคะ เมื่อนี้พามาชมดอกไม้นะคะ ดีใจดีใจจ้ะเห็นบอ ออกแล้วดอกสีสีเนี่ยสวยงามมากนะคะ เป็นคนที่ชอบดอกผักตบนะคะ ที่ได้พยายามเอาผักตบ มาใส่ในบ่อหลังบ้านนะคือวาดฝันว่าอยากให้มันออกดอกสีม่วงแบบนี้ แต่หลังบ้านมันยังไม่ทันออก มันอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ ที่นี่หน้าบ้านมันออกแล้วดอกหนึ่งเธอมาดูสิ
เห็นแล้ว
เอามันตั้งตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ มาเห็นเมื่อกี้เนี่ย
มันขึ้นมันขึ้นมันคืนนี่นะ
เหรอ
เนี่ย ดอกอะไร
ดอกผักตบ
ดอกโอ้ ออกอยู่อยู่อันน้ำมันสระน้ำอย่างอะแต่มันอยู่นี่มันบ่ทันได้เห็นจักเที่ย
เออ ไม่เห็นจักท
มันหอยหรือบ่รู้
ี
มีดอก
ดอกหนึ่ง คือคือแบบชอบดอกมันอ่ะลุง เราเอาเอามาเพื่อที่จะให้ดอกมันอ่ะสวย ให้อยากให้มันออก วันนี้มันไม่ออก เนี่ยมันเพิ่งออกเนี่ย มันเพิ่งออกอันแรก
แต่อันนี้ไงอยึดสระมันก็ช่วยสระ
อยู่ในสระน่ะเต็มเลย แต่มันไม่ออก มันไม่สวยหรือเปล่า
นี่ตอนนี้เอาออกแล้วเนาะบัดเนี่ย บัดแท้เรา
เนี่ยนะคะ ก็เลยแบบว่า ชอบนะคะ ชอบอยากให้มันมันสวยนะคะ
บัดแท้เรา เต็มเลยอ่ะ
อ่าบรรยากาศยามเช้าเนี่ยถ้ามันออกดอกสีม่วงๆเนี่ยนะคะ บานเต็มนี่เนี่ย สวยนะคะ เราเคยไปเห็นในสระของคนอื่นที่เพิ่นเอาไปปล่อยเนาะ สวยงามนะคะ เนี่ยลุงมนตื่นเช้ามาก็ เขย่าเขย่าก่อนเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขย่าเสร็จแล้วก็กวาดทำความสะอาดแล้วเราก็จะมาทอดกล้วยขายอีกเช่นเดิมนะคะ กล้วยช่วงนี้เป็นอย่างคือทอดนะคะ เพราะว่ากล้วยเยอะนะคะ ลูกค้าเนี่ยเพิ่นเอามาขาย เราก็ถามว่า โอ้ยบ่มีหม่องขายหม่องอื่นหรอจ้า เพิ่นก็ว่าโอ้ยจักสิไปใส่ นะคะ ไปตลาดเพิ่นก็ไปยากนะคะ แล้วก็ขายขายเองก็ขายไม่หมดนะคะ เอามาส่งที่ร้านเลยนะคะ มาส่งฝากเราขาย เราก็ขายไม่หมด เราก็ทอดนะคะ เราก็แปรรูป ลุงมนก็จัดเตรียมสถานที่ก่อนนะคะ เนี่ย มันก็จะร่วงอย่างเงี้ยของมันนะคะ ที่นี่ถ้าถามว่า ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงตัดอ้อย เราก็จะพอได้ขายอยู่ค่ะ ทุกอย่างวัตถุดิบมันแพงเนาะ เราก็จำเป็นนะคะเนาะ <laughs> สั่นไหมไม่ มื้อนี้ไปส่งน้ำหมอกแต่เช้าเลย <coughs> อืม มันเหมือนกับอากาศมันแห้งแล้งมากขึ้นนะคะ ใบไม้นะมันก็ ร่วงเยอะขึ้นนะคะเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดใครขยันนะคะ มาเก็บ เก็บเอาไปทำอะไรเนาะ ทำปุ๋ย ทำปุ๋ยให้ต้นไม้นะคะ ทำแบบนี้ เห็นไหม นี่นะคะ กวาดใส่ไปเลย ทำปุ๋ยให้ต้นไม้
ว่าบ่แม่นว่าล้นหมดเดี๋ยวมันตัดกลางอาจจะค่อยโปงไป
เออ
ล้นล้นแล้วมันก็โปง
โรยแล้วก็โปงไปเรื่อย
แต่มันมันมันโป่งออกมาแล้วได้ในยอดมันบ่มันโป่งแล้ว
อ่า นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน ตอนเช้านะคะ นี่นี่ก็เป็นโซนอากาศหนาว เดี๋ยวเราจะได้ทำความสะอาดร้านนะคะ เราก็ถึงจะทอดกล้วยได้ ทุกมื้อนะคะ ก็ตื่นมาก็จะต้องทำความสะอาดร้านก่อน ถ้าไม่งั้นก็ ไม่รู้ว่าจะขายยังไงเนาะ มันต้องต้องทำความสะอาดก่อนนะคะ ในร้านของเราคือกันค่ะ ขนมก็เริ่มหมด เดี๋ยวสิเติมแล้วแบบนี้ ลุงมนก็เขย่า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 แล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ